สมองกระทบกระเทือน ทำให้เกิดอาการอะไรได้บ้าง ก็ทับศัพท์ไปเลยว่าคือการที่มีการอะไรที่กระทบกระแทกของศีรษะ โดยที่หลักการของคำว่า concussion นี่คืออะไรคือ เรามีการกระทบกระแทกไม่ว่าจากอะไรก็ตาม เช่นนักมวยถูกต่อยที่ศีรษะ หรือว่าศีรษะกระแทก นักฟุตบอลโหม่งบอลหรือมีการกระทบกระแทกศีรษะฟาดพื้น แล้วไม่ได้เกิดเลือดออกในสมอง แต่ทำไมพอกระแทกเสร็จแล้วมีอาการ บางคนใช้คำว่าเหมือนเออเอออ่องอ่องอะไรพวกเนี้ยเกิดขึ้นได้ บางคนเหม่อคือเหม่อช่วงสั้นๆ 5 วิ 10 วิจำเหตุการณ์ไม่ได้ คือมันมีการกระทบกระแทกมันกระทบกระเทือนของสมองแหละ ในยุคปัจจุบันเวลาทำ MRI มันจะใช้เวลาค่อนข้างนาน มันจะมีการทำหลาย ๆ รูป ซึ่ง MRI เนี่ยเขาจะ detect โมเลกุลของเหล็กคือมันอยู่ในเลือดเรา พอเรามีเลือดออกปั๊บธาตุเหล็กมันออกมาด้วย คือมันก็ไปฝังตัวอยู่ เราเจอว่าคนไข้กลุ่มที่เป็น concussion เนี่ยมีเลือดออกเป็น microbleed คือคล้าย ๆ เลือดออกซิบๆในสมองเราก็เกิดไอ้เลือดซิบๆอย่างนั้นได้ พวกเนี้ย CT สแกนไม่เห็นแต่ MRI ที่เรียก SWI เนี่ยเราจะเห็นเป็นจุด ซึ่งมันแล้วแต่ว่าตำแหน่งที่การกระทบกระแทกอยู่ตรงไหน ถ้าตำแหน่งอยู่ด้านหน้า ก็อาจจะมีด้วยอาการคิดอะไรไม่ค่อยออกช่วงสั้นๆ หรืออาจจะมีสับสนเวลาสถานที่ ถ้าไปอยู่ด้านหลัง ก็อาจจะมองภาพแล้วมันเบลอหรือเห็นไม่ชัดชั่วคราว ถ้ามันลงล่างไปหน่อยอาจจะมีปัญหาเรื่องอารมณ์ ซึ่งมันแล้วแต่ตำแหน่งตรงไหนของสมองก็ทำให้มีอาการนั้นๆ เราก็จะเรียกกลุ่มนี้ว่า concussion นะครับโดยสรุปก็คือไอ้ concussion นี่มีอยู่จริง ซึ่งพวกนี้อันตรายมันส่งผลทำให้เกิดอาการตอนที่อายุเยอะๆมากขึ้นได้ บางคนก็เป็นอาการพาร์กินสัน like อาการคล้ายพาร์กินสันได้อัลไซเมอร์คือความจำเสื่อมได้ถ้ามันไปโดนบริเวณที่เกี่ยวกับความจำอาจจะมีอาการของการเคลื่อนไหวผิดปกติ พอเราสืบประวัติย้อนกลับไป ก็มักจะมีประวัติพวกกระทบกระแทกที่ศีรษะนะครับ